ห้า แนวคิดเปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้านะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวคุณเองค่ะ อย่าเอาใจเอ็นเอียงไปกับคนที่เขาไม่เคยให้กำลังใจ ไปกับคนที่เขาไม่เคยมีความเชื่อมั่นในตัวคุณ อย่างที่สองค่ะ มองให้เห็นข้อดีของตัวเองค่ะ แล้วดึงข้อดีของคุณเอาออกมาใช้ ให้มันโดดเด่น ให้มันมีศักยภาพ อย่างที่สามค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะเราไม่รู้เลยว่าวันพรุ่งนี้หรืออนาคตข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะทุกอย่างในบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่แน่นอน เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังค่ะ ว่าทำไมวันนั้นฉันถึงไม่ทำมัน อย่างที่สี่ค่ะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเผชิญกับปัญหา วันนี้เราล้มได้ พรุ่งนี้เราก็สามารถที่จะลุกได้เช่นเดียวกันค่ะ อันสุดท้ายนะคะ กะทิก็อยากจะฝากบอกไว้เลย เราจะต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้น เพราะการปรับเปลี่ยนตัวเองค่ะ แล้วเวลาที่เราเจอปัญหาระหว่างทางค่ะ มันจะทำให้เราเติบโตขึ้นไปในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับกะทินิวซีแลนด์ค่ะ